ขนาดฝนบ่ตกเลยนี่ คันชั่วฝนตกมันสิส่ำใดหน่อไม้ เบิ่งโลดมา พี่น้องเอ้ยบ่น่า ฝนบ่ตกเลยนี่ ขนาดฝนบ่ตกยังแทงหน่อ มีช้างนอนตายพร้อม ตัวหนึ่ง พุ่นน่ะ เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ ห่มเย็นๆอยู่ห่มไผ่อะไรวะเนี่ย เนี่ย สดชื่นเย็นสบาย พูดกอหนึ่งกอนึงก็แตกคักเลยนะ กอนึงก็แตกคักพี่น้อง เราก็อยู่เย็นๆสบาย อยู่ห่มไผ่กันพี่น้อง อันนี้เห็ดเฟียง อันนี้ก็หน่อไม้ ลมเย็นอยู่ มาเล่นน้ำมันหน่อยนี่ ประมาณนี้พี่น้อง หามันเย็นๆอยู่ก่อน วน กอไผ่ที่สดชื่น เย็นสบาย คือเก่าเลยพี่น้อง ยามบ่ายๆ ฮ้อนครับแต่มาอยู่ห่มไผ่นี่เย็นอยู่ เย็นสุดยอดไปเลย ประมาณนี้พี่น้อง เย็นครับ ว่างๆนี่ ฝนมาตกเลยเนี่ย กันจอฝนตกมันสิส่ำใด นี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง เย็นสบายฮ้อนตะกบ พุ่นนะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปหน้าคลิปในพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ